รู้สึกเหมือนว่าในช่วงนี้เนี่ยจะมีหลายเกมเนี่ยทยอยเปิดตัวมาให้เราได้เล่นกันเยอะแยะมากมายเลยนะครับผมรวมไปถึงทางฝั่งของเกมอย่าง Jujutsu Kaisen Phantom Parade กันด้วยนะครับซึ่งเกมนี้ก็เป็นมหาเวทผนึกมารที่ใครหลายๆคนเนี่ยต่างดูแล้วก็รอคอยเกมนี้กันอยู่นะครับผมและในวันนี้เนี่ยก็จะมาพูดถึงในส่วนของข้อมูลเกมนะครับห้าข้อหลักๆด้วยกันนะก่อนที่เกมมันจะเปิดในเซิร์ฟไทยแล้วเราจะได้เล่นกันนะครับผมว่ามันจะมีอะไรเนี่ยที่น่าสนใจกันบ้างเดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยนะครับก่อนไปชมคลิปนะฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ขอแนะนำร้าน Easycard ร้านเติมเกมมือถือราคาถูกสะดวกปลอดภัย การันตีเนี่ยไม่มี refund แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับหากใครเนี่ยสนใจที่จะเติมเงินมือถือราคาถูกๆแบบนี้หรือว่าเติมกับเกมมหาเวทผนึกมารนะครับผมก็สามารถเติมได้ที่ร้าน Easy Card เลยนะครับลิงก์เนี่ยกดที่ด้านล่างได้เลยนะ เรามาเริ่มกันในส่วนของเรื่องแรกกันก่อนดีกว่านะครับเรื่องแรกเนี่ยก็คงจะหนีไปไหนไม่พ้นนอกจากระบบในตัวเกมเลยนะครับผมก็คือการต่อสู้นั่นเองซึ่งการต่อสู้เนี่ยจะแบ่งได้ทั้งหมดเนี่ยสองอย่างหลักๆนะครับก็คือในเรื่องของการปล่อย auto หรือว่าการเร่งความเร็วนั่นเองนะครับผมสองอย่างนี้เท่านั้นนะครับที่เราเนี่ยไม่ต้องไปซีเรียสอะไรมันเลยแค่เรากดตรงนี้เพื่อ boost speed นะครับแล้วก็กด auto ตรงนี้ปุ๊บเนี่ยแค่คลิกเข้าไปเนี่ยมันก็จะทำการโจมตีให้แล้วนะครับซึ่งการเล่น auto แบบนี้แล้วก็การกดเร่งความเร็วแบบนี้เนี่ยสามารถทำได้ตั้งแต่ผ่านด่าน หนึ่งขีดห้า ไปเลยนะครับผมซึ่งมันก็ใช้เวลาแค่ไม่ถึง ยี่สิบ นาทีเท่านั้นเองนะครับก็สามารถที่จะปล่อย auto กันได้แล้วนะแล้วหลักๆเลยที่เรามีอยู่เนี่ยก็คือตัวละครที่ใช้ในการเล่นแต่ละด่านนั่นแหละครับมันจะมี wave ทั้งหมดสาม wave ในการเล่นมันก็จะมี turn ออกไปนะเพราะว่ามันออกแนวคล้ายๆ turn based นะครับผสมผสานกับภาพออกแนวเป็นกราฟิกที่ดูสดใหม่ดีนะครับผมถ้าใครที่ชอบแนวนี้ก็สามารถเล่นได้เพราะว่ามันเป็นอนิเมะที่คนดูเยอะพอสมควรเหมือนกันเลยนะและอย่างหนึ่งคือตัวละครเนี่ยเราสามารถใส่ได้ทั้งหมดสี่ตัวนะครับแล้วในส่วนของตัวละครเนี่ยก็จะมีในเรื่องของตัวการ์ดของมันหรือที่เราเรียกกันว่า artifact นั่นเองในการใส่เพื่อที่จะ boost เรื่องของ damage ของเรานะครับอันดับแรกเลยเนี่ยเราสามารถสลับตัวละครได้นะว่าจะให้ใครเนี่ยโจมตีก่อนนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ไล่ไปได้เลยแล้วใน skill เนี่ยมันก็จะมี skill ทั้งหมดสี่ skill นะครับแบ่งออกเป็น skill การโจมตีธรรมดา skill พิเศษสอง skill และ skill ulti หนึ่ง skill นั่นเองซึ่ง skill ulti เนี่ยสามารถเก็บได้ก็ต่อเมื่อหลอดด้านล่างตรงนี้นะครับที่เป็นขาวๆเนี่ยเต็มแล้วแล้วส่วน skill ที่สองกับ skill ที่สามที่เราจะใช้ได้เนี่ยก็ต่อเมื่อค่าพลังวิญญาณของเราเนี่ยมันพุ่งสูงขึ้นนะครับซึ่งเริ่มต้นเนี่ยค่าพลังมันก็จะให้มาอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ สามสิบ ก็แล้วแต่ว่าตัวละครไหนจะโหดขนาดไหนนะครับพลังเนี่ยมันก็จะแบ่งมาเป็นประมาณนี้ส่วนเรื่องเลือดและการโจมตีก็ปกติทั่วไปนะครับแล้วยังมีในส่วนของตรงนี้ด้วยนะครับผมนี่อย่างที่ทุกท่านเห็นนะมันเป็นตัวอักษรสีฟ้าๆสีแดงๆสีเขียวหรือว่าสีตัวเหลืองๆพวกนี้ครับมันก็คือท่าที่เราชนะทางนั่นเองถ้าเกิดว่าเราต่อสู้โจมตีที่มันแบบว่า monster มันแพ้ทางธาตุหนักๆนะครับอย่างเช่นผมกด skill นี้เนี่ยใส่ตัวนี้ปุ๊บนะครับผมตัวที่มันแพ้ทางเนี่ยมันก็จะโดน damage ที่แรงขึ้นแล้วทีนี้พอเรากดแล้วใช่ไหมครับเราก็สลับไป ให้ตัวอื่นเนี่ยกดต่อได้เลยนะครับผมแบบนี้จะเลือกเอาเป็นกดเพื่อ buff damage ให้ตัวเองก็ได้แบบนี้นะครับผมหรือว่าจะเลือกเพื่อที่จะโจมตีศัตรูตัวอื่นก็ได้นะครับที่เป็นตัวที่แพ้ทางจริงๆนะครับผมแบบนี้นะก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับแล้วอย่างหนึ่งคือตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดใครมีตัวละครที่เป็น skill หมู่ในการช่วย buff โจมตีให้เพื่อนเนี่ยก็จะสามารถทำ damage ได้แรงมากขึ้นกว่าเดิมนั่นเองนะครับผมนี่การโจมตีก็จะ buff มาเป็นแบบนี้เลยนะครับซึ่งก็แล้วแต่ว่าเราเนี่ยจะมีตัวละครตัวไหนที่มันน่าเล่นกว่ากันนะครับส่วนในเรื่องของการ์ดหรือว่า artifact เนี่ยเราก็สามารถใส่ได้นะครับผมเพราะถ้าใส่ไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะเพิ่มในเรื่องของ damage ให้กับตัว skill นั้นๆนะครับสมมุติว่าผมจะใส่การ์ดตัวนี้ให้กับ skill นี้ก็กดติ๊กเลือกได้เลยแต่ก็จะมีอีกบางประเภทที่การ์ดเนี่ยมันไม่เหมาะสำหรับการใช้ skill ของตัวละครนั้นๆนะครับอย่างเช่นถ้าเกิดว่าผมจะใส่การ์ดตัวนี้ได้เนี่ยต้องเป็น skill ulti เท่านั้นนะครับแต่ว่า ulti เนี่ยมันต้องเก็บหลอดสีม่วงให้เต็มไงมันยังไม่ขึ้นมาก็ไม่สามารถที่จะโจมตีได้แล้วนะครับผมหลังจากจบเรื่องแรกไปนะครับเราไปต่อกันเรื่องที่สองเลยนะเรื่องแรกนี่ก็พูดคุยเรื่องของระบบการเล่นใช่ไหมครับเรื่องที่สองเนี่ยก็จะพาไปดูส่วนของการอัปเกรดแล้วก็เพิ่มพลังของตัวละครแต่ละตัวละกันนะครับผมอันดับแรกเลยเนี่ยตัวละครของเราก็จะแบ่งแยกย่อยตามเซตนะก็จะมีทั้งระดับ R เอส อาร์ แล้วก็ เอส เอส อาร์ เป็นขั้นสูงสุดนะครับผมซึ่งตรงนี้ก็อยู่ที่ว่าเราจะ reroll หรือว่าสุ่มกาชาหาตัวละครที่อยากได้เนี่ยมาใช้นะครับผมอันนี้ก็แล้วแต่นะว่าใครจะเล่นตัวไหนอะไรยังไงเลยครับผมการอัปเกรดเนี่ยก็จะแบ่งทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ประมาณสี่ section นะครับหรือว่าสี่อย่างนั่นเองนะก็จะมีเรื่องของเลเวลเลเวลนี่ก็คือให้เราลงด่านไปเรื่อยๆนะครับเพื่อที่จะอัปเกรดเลเวลในหนึ่งเรื่องนะส่วนอีกเรื่องนึงเนี่ยก็คือการที่เราเนี่ยเก็บเจ้าตัววิญญาณที่มันได้จาก quest แล้วก็ภารกิจตามด่านต่างๆพวกนี้นะครับมา boost ตัวเลเวลของเราให้สูงขึ้นได้โดยที่ไม่ต้องมานั่งลงด่านเรื่อยๆเพื่อที่จะปั๊มเวลของตัวเองนะครับอันนี้ก็จะช่วยเร่งเวลของเราเนี่ยให้สูงได้นะซึ่งเลเวลเนี่ยมันต้องสัมพันธ์กับค่าเกรดตรงนี้ด้วยนะครับผมซึ่งถ้าเกิดว่าค่าเกรดของเราเนี่ยยังอยู่ที่ขั้นหนึ่งหรือขั้นสองอย่างเงี้ยเลเวลเนี่ยมันก็จะขึ้นมาแค่สามสิบห้า สามสิบอะไรประมาณนี้ซึ่งเกรดตัวนี้ของผมนะครับตัวพระเอกเนี่ยไปถึงเกรดสามแล้วแล้วก็อาจจะขึ้นไปถึงเกรดสี่ได้ด้วยนะครับผมมันก็จะมีเลเวลที่สูงประมาณเลเวลห้าสิบเลยนะครับส่วนของในการอัปเกรดพวกนี้นะครับผมก็คือเรื่องของการลงดันอะไรพวกนี้แหละมันก็จะมีบอกนะแล้วก็ยังมีในส่วนของพวกตัวละครที่เราจะอัพด้วยนะว่ามีตัวไหนเนี่ยที่สามารถใช้ชิ้นนี้ในการอัพบ้างนะครับผมเนี่ยก็จะมีบอกหมดเลยนะอันนี้เนี่ยก็สามารถไปฟาร์มหากันได้เลยนะครับแล้วกดอัพแบบทีเดียวก็มีให้นะหรือว่าเราจะเลือกอัพแค่ชิ้นนี้ชิ้นเดียวเพื่อเพิ่มเลือดอย่างเดียวก็ได้แล้วขยับไปอัพอันอื่นก่อนก็ได้นะครับหรือเราจะกดอัพทีเดียวหมดเลยแบบนี้นะครับรวดเดียวจบเนี่ยก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับผมนี่เห็นไหมแต่ว่าถ้าเกิดเราอัพไปปุ๊บนะครับแล้วมันขึ้นสีดำแบบนี้แสดงว่าของใช้เนี่ยไม่เพียงพอต้องไปหามาเพิ่มนะถัดไปใกล้ๆกันเลยนะครับก็คือในส่วนของตัวละครซ้ำนั่นเองตัวละครซ้ำเนี่ยมันก็จะให้มาเป็นผลึกแบบนี้นะครับผมให้เราเนี่ยมากดอัพตัวละครเพื่อขึ้นตัวดาวนั่นเองนะครับผมจะเป็นสามขีดสี่ขีดหรือห้าขีดก็ได้ก็ขึ้นอยู่กับว่า เราจะอัพตัวเนี้ยไปใช้งานได้มากแค่ไหนนะครับ มันก็จะมีบอกนะ และสุดท้ายเนี่ยก็คือทางฝั่งของการอัพตัว level skill นั่นเองนะครับ ถ้าเกิดเราอยากจะ boost level skill เนี่ยเราก็ต้องมาอัพพวกนี้ด้วยนะ เห็นไหมการอัพเนี่ยก็ใช้ตัวคริสตัลตัวนี้มันหาได้จากไหนก็นี่เลยครับ มันจะมีบอกนะว่าเราลงด่านไปปุ๊บเนี่ยก็จะมีของให้หามาเหมือนกันนะครับ แต่ว่าผมยังไม่ผ่านนะ ก็ต้องค่อยๆเก็บไปเรื่อยๆ หลังจากจบในส่วนของการอัปเกรดไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เนี่ยเรามาต่อกันในส่วนของสิ่งที่ใครหลายคนเนี่ยตั้งตารอกันอยู่นะครับ นั่นก็คือการสุ่มกาชานั่นเองนะ ว่ามันเนี่ยเกลือหรือเปล่านะครับ มีตัวไหนเนี่ยที่น่าสุ่มบ้าง ส่วนเรื่องตัวละครเนี่ยผมคงจะยกไปพูดในคลิปหน้าเลยแล้วกันนะครับ ก็ ถ้าจะให้เกริ่นเนี่ยก็ง่ายๆเลยนะครับ ตัวละครตัวไหนในอนิเมะที่มันโหดเนี่ยในเกมมันก็เป็นแบบนั้นเลยนะครับผม ในส่วนของการสุ่มกาชาเนี่ยมันก็จะมีหลายตู้ให้เราสุ่มเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวละครเอ่ยหรือแม้กระทั่ง artifact ตัวการ์ดของเรานะครับที่สามารถสุ่มได้ด้วยนะ และแถมยังมี rate บอกด้วยนะครับว่า rate การ์ดเนี่ยมันออกประมาณกี่เปอร์เซ็นต์นะครับผมเนี่ย ศูนย์จุดศูนย์แปดหกเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าไม่เกลือเท่าไหร่นะครับ แต่ก็อยู่ที่ดวงด้วยเหมือนกันแหละ ถ้าดวงไม่ดีก็เกลืออยู่ดีนั่นแหละครับ อันนี้ก็ต้องดูด้วยว่าเราเนี่ยอยากจะได้ตู้ไหน อยากจะได้ตัวละครอะไรก็ไปสุ่มได้เลย ผมจำได้ว่าเมื่อคืนน่ะโทจิน่าจะมาให้สุ่มอยู่นะครับ แต่ว่าผมสุ่มไม่ทันแล้ว ก็อาจจะไปสุ่มตัวทางฝั่งของเมงูมิร่างนี้แทนนะครับ ที่เป็นระดับ เอส เอส อาร์ เนี่ยตัวนี้ก็โหดเหมือนกันนะครับผม แต่ว่าถ้าเกิดเราเป็นมือใหม่เนี่ยมันก็จะมีตู้ตัวเนี้ยมาให้เราสุ่มนะครับ มันเป็นตู้รู้สึกเหมือนว่าจะให้เราเลือก เอส เอส อาร์ ได้เลยแบบฟรีๆเนี่ยหนึ่งตัวด้วยกันนะ เดี๋ยวผมจะกดสุ่ม test ให้ดูนะครับพอกดสุ่มไปปุ๊บเนี่ยแอนิเมชันการสุ่มก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม อันนี้ให้เราดูว่าเทคนิคการหมุนกาชาเนี่ยมันเป็นแบบไหนนะครับ สังเกตง่ายๆเลยคือถ้าเกรดกาชามันเกลือเนี่ยมันจะไม่มีขอบรุ้งแบบนี้โผล่มาให้นะครับ ถ้ารุ้งแบบเป็นตัวอย่างเงี้ยนั่นคือตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ แน่นอนโผล่มาอยู่แล้วนะ ซึ่งก็มั่นใจได้เลยว่าผมได้ยูจิ เอส เอส อาร์ แน่นอนครับ แต่ถ้าเกิดเราจะไม่เอาเนี่ยเราจะรีใหม่เนี่ยก็ได้เช่นกันนะครับผม ด้วยการกดไปที่ด้านนี้นะครับ ตรงเนี้ยมันจะเขียนหัวข้อแดงๆว่าเราสามารถที่จะทำการสุ่มใหม่ก็ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่สุ่มแล้วกดตรงนี้ไปได้เลย ผมก็จะกดวาดใหม่อีกทีหนึ่งนะ แล้วก็กดโอเคไปแบบนี้นะครับ มันก็จะหมุนแล้วก็สุ่มให้เราต่อนะ ถ้าเกิดเราไม่อยากดูแอนิเมชันแล้วกดข้ามตรงนี้ได้เลยครับ มันก็จะสุ่มตัวละครที่เราต้องการเนี่ยมาให้นะพอเราได้ตัวละครที่ต้องการเสร็จแล้วใช่ไหมครับ ก็ให้เรากดเนี่ยยืนยันตรงนี้ไปได้เลยนะ แบบว่าไม่อยากสุ่มต่อแล้วเอาตัวนี้นั่นแหละก็กดโอเคไปได้เลยนะครับ มันก็จะเลือกตัวละครที่โหดที่สุดให้กับเราเรียบร้อยแล้วนะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะกลับมาตู้ปกตินะครับ ตู้ธรรมดาของเราเนี่ยก็จะหายไปเรียบร้อยแล้ว ส่วนตู้ปกติเนี่ยก็จะมีพวกตัวระดับตึงๆเนี่ยให้เราได้สุ่มแน่นอนอยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็ต้องไปลุ้นเอาเองนะ ส่วนหัวข้อถัดไปเนี่ยหัวข้อที่สี่นะครับ ก็คือจะเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ หรือการอัปเกรดพวกตัวละครนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราอัปเกรดเยอะๆเนี่ยความสัมพันธ์มันก็จะสูงขึ้น แล้วก็เราสามารถที่จะปั๊มในส่วนของตัวตั๋วสุ่มกาชาได้นะครับ ตรงเนี้ยผมมีอยู่ สองพันหกร้อย ใช่ไหมมันต้องการใช้ สิบ ใบเนี่ย สามพัน ใช่ไหมครับ เราก็เก็บอีก สี่ร้อย ก็ครบแล้ว ก็เก็บจากตรงนี้แหละครับ เศษเนี่ยประมาณ สิบ ยี่สิบ สามสิบ ก็ได้แล้ว เห็นไหม มันจะขึ้นเขียนว่าเกรดเนี่ยให้เราอัพไปถึงเลเวลสี่ ก็จะปลดล็อกตรงนี้แล้ว ตัว ค่าความสัมพันธ์เนี่ยมันก็จะสูงขึ้นนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ทำแก้เบื่อได้นะครับ ใครที่ชื่นชอบตัวไหนเป็นพิเศษเนี่ยก็มาอัพความสัมพันธ์ได้เลยนะ และหัวข้อสุดท้ายนะครับก็คือในส่วนของกิจกรรมในเกมนั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นพวกกิจกรรมต่างๆ พวกอีเวนต์เนี่ยก็มีให้เหมือนกันเลยนะครับผมสมมุติว่าเราอยากจะได้ตัวการ์ดที่มันเป็น limited หรือการ์ดที่โหดขึ้นกว่านี้อย่างอย่างพวกการ์ดแบบนี้นะครับผมเนี่ยที่ยืนแช่น้ำอยู่นะครับ อันนี้ก็สามารถมาทำอีเวนต์หรือกิจกรรมตรงพวกนี้ได้เลย แล้วเราก็สามารถเอาตัวแต้มพวกนี้มาแลกของได้นะครับ เห็นไหมมีแต่ของ rare ๆเพียบเลยนะครับผม ซึ่งเกมนี้เนี่ยก็ไม่ได้เกลือขนาดนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครที่เป็นผู้เล่นมือใหม่เนี่ยสามารถเริ่มต้นเล่นไปเองได้แบบสบายๆเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะ ถ้าเกิดว่าผมเนี่ยมีข้อมูลที่ผิดพลาดตรงไหน ผมต้องขออภัยด้วยนะครับ ในวันนี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะ สวัสดีครับ